มาอีกเรื่องหนึ่งการสร้างชีววิถีเพื่อความยั่งยืนการอยู่กับปัจจุบันแล้วอยู่กับธรรมชาติสามารถสร้างสรรค์ให้คนอยู่กับป่าพึ่งพิงเรื่องของชีววิถีได้เป็นสิ่งที่ดี
อืม
จังหวัดพิษณุโลกครับเปิดศูนย์การเรียนรู้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีการส่งเสริมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยครับ นายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่บ้านไผ่ขอดอนครับหมู่ที่สามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีนายวัชวีพืชพันธ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือหนึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้กล่าววัตถุประสงค์ว่าการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นการแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำจังหวัด เป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ปลาหมอตาลปลาที่หายากในแหล่งน้ำธรรมชาติองค์ความรู้ขยายผลลงสู่ครัวเรือนสมาชิกชุมชนในวงกว้าง มีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในทั่วไปเข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ
ค่ะสำหรับศูนย์การเรียนรู้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของกฟผ.บ้านไผ่ขอดอนนั้นนะคะก็จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีการดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมชุมชนทั้งหกหมู่บ้านในตำบลไผ่ขอดอนให้ได้เข้าร่วมโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนกฟผ.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วค่ะมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อบ่มเพาะองค์ความรู้ทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกัน นั่นก็คือด้านของการเพาะปลูกนะคะ ด้านของการประมง ด้านปศุสัตว์ แล้วก็ด้านการปรับปรุงสภาพแวดล้อมด้วยจุลินทรีย์ ปลูกฝังเรื่องของการลดละเลิกการใช้สารเคมีที่ก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ แล้วก็สภาพแวดล้อมในชุมชน ทำการเกษตรในครัวเรือนแบบปลอดภัย ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ในครัวเรือนพัฒนายกระดับชุมชน โดยได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถี ชีววิถีบ้านไผ่ขอดอน ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตผลที่ได้จากโครงการนะคะ แล้วก็ไปแปรรูป มีการแปรรูปแบบชุมชนที่พร้อมจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ศึกษาดูงานด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรปลอดภัยในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นเกษตรชีววิถี
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นวิถีแห่งความชีวะชีวะก็คือเราใช้ด้านของไม่ใช่อินอนินทรีย์เป็นสารที่อยู่ในธรรมชาติเป็นสารอินทรีย์เราใช้อย่างกลมกลืนแล้วก็อยู่กับธรรมชาติลดการใช้สารเคมีซึ่งกฟผ.เองเนี่ยดำเนินกิจกรรมโครงการสีเขียวเนี่ยมาหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมในชุมชนส่งเสริมด้านของในรั้วในค่ายกับโครงการอย่างเช่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทหารพันธุ์ดี
ค่ะ
โครงการการปลูกป่าต้นน้ำอย่างคราวก่อนนี่ก็จะมีพรีเซนเตอร์ที่รู้จักกันดีคุณจิ๊กเจษฎาภรณ์
อืม อ่า
อันนี้ก็ไปปลูกป่ากันที่ต้นเขื่อนสิริกิติ์กฟผ.ทำมานานครับแต่ร่วมมือกับหลายองค์กรด้วยกัน
ค่ะ